Well, a very good evening to you on what is pretty close to an ideal evening for football. There is barely a cloud evident. The world and his wife have got to great lengths to be here for
สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอนำท่านผู้ชมเข้า สู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือก
of great consequence to
คู่ ระหว่าง
Plenty of breath of wind, so football has no excuses for not being at its very best.
ทีมชาติ ไทยเปิดบ้าน รับการมาเยือน ของทางด้าน ทีมชาติไชนีสไทเปแหละครับ
Go are
ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันรบกวนเพื่อนทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับผม
Great sense of
สำหรับการ แข่งขันจริงของคู่นี้ครับก็จะเตะกันในวันที่
excitement and expectation.
9 ตุลาคม 2568 เวลา
Certainly this is a very, very impressive venue.
19:30 น. ตามเวลา ประเทศไทยครับ
Quite a sight to behold.
ในส่วนของสถิติการเจอกัน
Crowd rises for the national anthem of Thailand.
ของทั้ง 2 ทีมครับเคยเจอกันทั้งหมด 4 หนครับเป็นทางด้านทีมชาติไทยครับเอาชนะไปได้ 2 เสมอ 1 แล้วก็ แพ้ให้กับไชนีสไทเป 1 หนครับ โดยหนล่าสุดที่เจอกันต้องย้อนกลับไปเมื่อปี 2023 ครับในเกมฟุตบอลอุ่นเครื่องครับเป็นทางด้านทีมชาติไทยครับเสมอกับไชนีสไทเปหรือว่าไต้หวันเนี่ย2-2 ก็มาดูกันว่านัดนี้ครับผลจะออกมาเป็นเช่นไรครับรบกวนเพื่อนๆคอมเมนต์ทายผลการแข่งขันกันเข้ามาได้ครับคอมเมน ต์ร่วมสนุก
What we've been told, this is how it looks.
เข้ามาพูดคุยกันครับ
It's 4-3-3. Yeah, Peter, you can look at this formation really and think that it is 4-3-3. The next time you check, it'll be 4-5-1. And it's all to do with whether you've got the ball or not,
ครับผู้ ตัดสินเป่าเคลียร์ลูกเริ่มเล่นครับจะ
how attacking players being asked to apply
เป็นทางด้าน ทีมชาติไทยครับ
defensive discipline too.
ชุดสีน้ำเงินจะบุกจากซ้าย
When it does turn
ไปขวาก่อน
to a play across midfield, then the shape of this team takes on a much tidier
เจริญศักดิ์วงกรครับ
and balanced look.
ให้มาตรงกลางเบนจามินเดวิส
Just miss it.
ยกมาทางด้านกลับขวาตรงนี้โอ้โหบอลหลุดออกหลังไปเลย วิดิน วางยาวขึ้นหน้ามา
Finds himself eased off the ball.
ไม่ผ่านยัวซิงครับ จนทานเข็มดี หยอดขึ้นหน้ามาให้ตรงนี้เป้าอยู่ที่เบนเดวิสโดนดักทิ้งเอาไว้ได้ครับ
Good interception.
บอลเป็นของสุประโชคสารชาติไหลออกซ้ายมาเบนจามินเดวิส เบนเดวิสเล่นมาที่สุประชัยใจเด็ดแล้วเอี่ยวตัวยิงตรงนี้โอ้โหบอลถากเสาไปครับ
First touch and almost as good a second.
เกิดขึ้นนำไว ครับทางด้านบุรีรัมย์ครับ
That's a great effort.
อ๋อขออภัยครับ
There was very little backlit to indicate what was coming.
โอ้โหเป็นทางด้านทีมชาติไทยครับสุประชัยใจเด็ดยิงโอ้โหแอดมินก็ติดหลงกับทางด้านทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแหละครับ โอ้เกือบได้ประตูขึ้นนำไวครับทีมชาติไทย นัดนี้นี่ถ้าหวังเข้าสู่รอบต่อไปนี่ทีมชาติไทยต้องชนะเท่านั้นครับ เนื่องจากนัดที่ผ่านมาเนี่ยไปแพ้เติร์กเมนิสถานมาครับ
Lovely feet.
จุนฉิ งหยอดมาข้างในลึกมาถึงปฏิวัติคำไหม
Goes for a sweeping cross. Take by the keeper, he's read that well.
ปฏิวัติ เล่นมาที่โจนาธานเข็มดี เบเดวิด มิเกลสันให้มา
You see, Jim, over the early parts of the game?
ที่สุภโชค
Well, neither side has really put
สุภโชคฝากออกซ้ายมาครับ
I would say both
นิโคลัสมิเกล สัน
must have come in with a view of
มิเกลสันบอมยาวมาเจริญศักดิ์ได้ควิดตรงนี้ก็ตรงตัวผู้รักษาประตูอย่าง วิรินเลยครับ
Score, kind of replay when
เดี๋ยวทีมชาติไทยตัดได้อีกครั้ง
stop the press.
สุภชัยใจเด็ด สุภชัยพลิกแล้วซัดตรงนี้โอ้โหบอลชนเสาครับ โอ้โหจวนเจียจะได้ประตูแต่ยังไม่ได้ครับทางด้านทีมชาติไทย โอ้นี่ครับ สุภชัยใจเด็ดซัดมาเลยตรงนี้ก็ ยังไม่ผ่านเสาเลยครับ โจนาธานเข็มดี เล่นกับทางด้าน สุพนัน ไหลออกซ้ายมาครับโจนาธาน
Hoists it forward.
นิโคลัสมิเกลสัน ให้มาที่เบเดวิด
Or thereabouts, goal.
บอลอยู่ที่สุภชัยซัดตรงนี้ยังติดทางด้าน
Is it out of harm's way?
วิดินครับหยอดขึ้นหน้ามา เอาแล้ว มิงเซียวไหลออกขวามาครับ ไทยุน เล่นกับทางด้าน จุนฉิง ไทยุน
He's making on the right.
หยอดเข้าในเอาโรดิควิดด้วยครับยัวซิงครับตรงนี้อุปติวัติโวยเพื่อนเลยครับ
Thailand can defend those situations better by stopping the pressure itself.
โอ้นานๆ ทีได้บุกครับแต่ก็ได้ลุ้นทำประตูครับจากด้านกาบขวาตรงนี้ครับก้มหน้าแล้วหยอดมาที่จุดนัดพบครับได้ควิดที่เสาแรกครับ ตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้ครับเป็นทางด้านเติร์กเมนิสถานครับ แข่ง2นัดมีอยู่6แต้มครับ ในขณะที่ทีมชาติไทยครับแข่ง2นัดมีอยู่3แต้มแล้วครับ โจนาธานเข็มดี ไหลออกซ้ายมา
It's a good run down the left-hand side,
แชมป์กลุ่ม ครับถึงจะได้ผ่านเข้า สู่รอบต่อไปครับเราต้องเอาชนะไต้หวันให้ได้ก่อนครับ
and it's played forward.
แล้วก็ ปล่อยมาเอาชนะทางด้านเติร์กเมนิสถานในบ้านครับเรามาลุ้นลูกได้เสียกันครับ ชนาทิพย์เล่นมาที่สุภชัยแล้วเอี้ยวตัวซัดตรงนี้1-0แล้วก็เอาเลยครับทีมชาติไทยนับ1เลยครับจากทางด้านสุภชัยใจเด็ดครับ ประตูที่ต้องการมาแล้วครับ มาจนได้ครับทางด้านสุภชัยใจเด็ดครับ นี่ครับบอลของเบนเดวิสย้อนมาให้ชนาทิพย์ฝากมาแล้วเอี้ยวตัวซัดทันทีครับ คมกริบครับลูกนี้ บอลตั้งมาจากเบนจามินเดวิสครับแล้วชนาทิพย์จ่ายเร็วสุประชัยแต่งหนีครับก่อนที่จะเอี้ยวตัวซัดด้วยขวาครับ
Thailand take the lead, 1-0. Yeah, this is also a chance to see what happens to their level of concentration from here.
อยู่นิ่งไม่ ได้แล้วครับทางด้านไต้หวัน ครับ อยู่ ไหลมาที่โบลอง ซีหมิง
Thailand
ไหลออกซ้ายมาครับเล่นกับทางด้านเทียนหลอง
Possession, a goal to the good.
บางกูครับฝากมาตรงกลางที่
Plays it out to the wing.
โบหลองครับ บางกู
Oh, really good feet from him.
แล้วหยอดเข้าในตรงนี้ <laughs> มิเกลสันยังเคลียร์ทิ้งออกมาได้
Plays it in. He just whacks it away.
บอลออกซ้ายมา เล่นกับทางด้านเทียนหลอง เทียนหลองเล่นสั้นๆมาหมิงเซียวไหลออกซ้ายมา บอลอยู่ที่หมิงเซียวอีกครั้งครับ
Beautifully done.
ไปไม่ได้เหมือนกัน
Hardly anything between the sides. The score is 1-0.
แล้ว จะฝ่าเข้าในตรงนี้ติดชนาทิพย์โอ้โหแล้วไชนีสไทเปครับเริ่มที่จะบุกกดดันทีมชาติไทยได้นะครับหลังจากเสียประตู ตรงนี้มาดูบอลสวนของเจริญศักดิ์ข้างหน้ามีสุภชัยสุภชัยจะไปไม่ได้ครับ
Terrific to watch. The problem more intentionally advantage, but he's just way too much pressure to get the shot away.
บอลอยู่ที่ ชาวอ่านไหลออกขวามามิเกลสันยังดักทางไว้ได้ เดวิดเล่นมาที่สุภชัยไหลออกซ้ายมาสุภโชคสาราชาติ กลับมาตั้งกันใหม่ครับที่โจนาธานเข็มดี
The score's only 1-0.
นิโคลัสมิเกล สัน
Tell the full story.
ให้มาที่เบนจามินเดวิด แล้วสุภชัยขอแล้วได้ด้วยครับพลิกตรงนี้แต่ผู้ตัดสิน
This could
จับล้ำหน้าครับโอ้โหบอลมันเรื่อมไปนิดเลยครับเท้าขวาครับ วิลลินครับบอมยาวขึ้นหน้ามา
Keeper sends it forward.
เบนจามินเดวิดเก็บเล่นไม่ได้ ชาอานไหลออกซ้ายมา ไทยยวนตรงนี้ไม่ผ่านเบนเดวิด
Strong for his opponent.
กลับมาตั้งที่โจนาธานเข็มดี โจนาธานไหลมาทางด้านกาบขวาครับ สุพรรณทองสงเล่นกับทางด้านสุพนันบุรีรัตน์ สุพนันจะพาเปลี่ยนสปีดตรงนี้ไม่ไปนะครับย้อนกลับมาตั้งที่ทิติพันธ์พ่วงจันทร์ สุพนันบุรีรัตน์ฝากมาที่เจริญศักดิ์วงกร จับบอลแรกไม่ดีเท่าไหร่ครับแต่ยังแก้ได้ <laughs> ไปเลี้ยงเข้าทางไทยลองครับแล้วผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกตรงนี้เลยครับเป็นทางด้าน ทีมชาติไทยครับขึ้นนำไชนีสไทเปไปก่อน1-0ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับเดี๋ยวไปรับชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังได้เลยครับ
And the scoreline. They definitely want to maintain the momentum now and finish the job.
เอาละครับผู้ตัดสินเป่า
Thailand go
เขี่ย ลูกเริ่มเล่นครึ่ง
time with a slender one goal.
เวลาหลังครับจะเป็นทางด้าน
Play has already resumed here.
ไชนีสไทเปชุดสีฟ้าขาวจะบุกจากซ้ายไปขวา บ้าง
The ball may be good enough, so they may err on the side of caution and get more players behind the ball instead of running behind it.
บอลของทางด้าน
They could even try something small.
ชาวาน ไหลออกขวามา แล้วตรงนี้นิโคลัสมิเกลสันครับยังดักเอาไว้ได้ดี บอลของสุปชัย
Sure he'll go again.
ย้อนคืนกลับมาเบนเดวิสเล่นกันทางด้านสุภโชคสารชาติ นิโคลัสมิเกลสัน
Out on the left.
ขึ้นมาเองครับมิเกลสันฝากเข้าในตรงนี้ซีหมิงยังดักเอาไว้ได้ ชาวอ่าน
Over to the left.
ฝากออกทางด้านกาบซ้าย มาครับ
Real chance to break.
แบงกิวเล่นกับทางด้านเทียนลอง ให้มาตรงนี้ โอ้แล้วมาได้สวยครับทางด้านเทียนลอง แต่สุดท้ายสุพนันโอ้โหทำได้ดีครับจังหวะนี้แย่งบอลออกจากเท้ามาเล่นกับทางด้านชนาทิพย์สงกสิน ชนาทิพย์ให้มาตรงกลาง ไปย้อนหลังครับทางด้านสุพรรณทองสงเปิดเปลี่ยนแกนมาทันที มิเกลสันเอาบอลลงได้นะครับ เล่นกับทางด้านเบนจามินเดวิส จ่ายยัดมาตรงกลางสุภโชค เชื่อมมาที่ทิพันธ์พ่วงจันทร์ไหลออกซ้ายมานิโคลัสมิเกลสัน มิเกลสันพาโยกตัดเข้าในมาครับ อิทธิพันธ์พ่วงจันทร์ลงซัดไกลตรงนี้โอ้โหยังควักทิ้งออกมาได้
Has been
อีกหนึ่ง
His reputation is better than what you just seen.
สิ่ง ที่ทีมชาติไทยต้องการก็คือประตูนี่เลยครับ อย่าลืมว่าเราต้องการลูกได้เสียให้มากกว่าเติร์กเมนิสถานครับ ถ้าหากเราชนะเอาชนะเขาได้ครับต้องมาลุ้นจากประตูได้เสียครับ
Davis goes short.
เบนเดวิสเล่นสั้นๆมาที่สุพนัน จ่ายหักเข้าในมาครับ
Fires it in low.
สุพนันบุรีรัตน์ บอมยาวมาโอ้โหลึกไปถึงคือดินเลย
Shapes to shoot. Very speculative with little threat, if any, for the keeper.
วัน นี้ทางด้านเจริญศักดิ์วงกรก็ค่อนข้างเงียบนะครับ ซีหมิงเล่นมาที่ทางด้าน มิงอยู่
Your impression so far, Jim?
There's a lot of football still to be played, Peter, so ideally they need to maintain an attacking endeavour.
อิงยูหยอดขึ้นหน้ามา สุพนันยัง ดักทิ้งเอาไว้ได้ ธิติพันธ์พ่วงจันทร์ ธิติพันธ์จ่ายยัดมาง่ายๆที่สุภโชคสารชาติ
Singling someone out.
สุภชัย
Yeah, Peter, and it looks like this defence will go tooth and nail to prevent him from
แล้ว ก้มหน้าซัดตรงนี้บอล ติดแฉลบครับหลุดออกข้างไหมแต่เจริญศักดิ์ยังทันบอมยาวมาตรงนี้ก็หลุดออกข้างไปครับเป็นลูกทุ่มของทีมชาติไทย
getting away. Go. Thailand have turned to their bench
นี่ครับเราเจริญศักดิ์วงกรครับถูกถอดออกเลยครับวันนี้ค่อนข้างเงียบครับส่งทางด้าน ธีรศักดิ์เผยพิมายครับลงมาเล่นบ้างนะครับทางด้านกลับขวาครับ บอลของชนาทิพย์ครับฝากเข้าในมา ธีรศักดิ์เล่นมาที่เบนเดวิสแล้วเอี่ยวตัวซัดตรงนี้โอ้โหลงมาแล้วได้ แอสซิสต์ทันทีครับธีรศักดิ์เผยพิมายครับทีมชาติไทย แซงนำเป็น2-0ครับจากทางด้านเบนจามินเดวิสครับ
Oh, what a cracking goal, but a cracking touch as well. That's what made it for me. That's brilliant play all round.
นี่ครับดีดให้มาครับแล้วธีรศักดิ์เล่นชิ่งกับเบนเดวิสเอี้ยวตัวซัดทันทีครับ นี่ครับธีรศักดิ์เผยพิมายครับฝากให้ที่เบนจามินเดวิสแล้วพลิกตัวหนีซีหมิงได้ครับแล้วปั่นโค้งๆครับเข้าเสาไกลไปเลย ได้สะใจนะครับทีมชาติไทยครับ เอาละครับขออีกประตูหนึ่งครับบวกประตูได้เสียเพิ่มขึ้นมาหน่อยครับ
Thailand themselves a two-goal cushion.
ซีหมิง
Turning of the screw comes to mind, Peter, where they want it.
ให้มาที่ ตรงกลางอีกครั้งเลยครับ มิงอยู่ ฝากออกที่ซีหมิงครับจ่ายยัดมาตรงกลาง ขึ้นไม่ได้เหมือนกันครับเน้นคลองบอลแล้วบอมยาวมาตรงนี้สุพนันก็ดักเอาไว้สุดท้ายบอลหลุดออกข้างไป เป็นบอลทุ่มของทางด้านทีมชาติไทยด้วยครับ ชนาทิพย์กลับมาตั้งที่สุพรรณ สุพนันบุรีรัตน์ ไหลออกขวามาที่สุพนัน ไม่เร่งเลยครับทีมชาติไทย ชนา ทิพย์
Closing in on the last quarter of an hour.
ฝากมา ที่ธิติพันธ์จ่ายมาตรงกลางแล้วเบนจามินเดวิส
Davis.
ไหลออกซ้ายมาชิงกับทางด้านสุปโชคฝากมาที่นิโคลัสมิเกลสันแล้วมีพื้นที่มีเวลา
Davis spreads it towards the left.
ไม่ เปิดครับฝากมาเบนจามินเดวิสก้มหน้าแล้วซัดตรงนี้โอ้โห
Chooses to go back.
บอลฉีกออกไปนิดเดียวนะครับ
It looked like 3-0 for sure. He'll be fuming with himself for not converting.
โอ้ โอกาส
He could have killed it off.
ทองสุดๆครับของทางด้านทีมชาติไทยครับ
Be another change here.
ประตูที่3ยังไม่มาครับ แล้วชนาธิปสงกสินถูกถอดออกไปแล้วครับ บอลของเอาแล้วไปกักกันเอง ครับแล้วยกขึ้นหน้ามาตรงนี้ลึกมาถึง
Well, that is asking for trouble.
จุนฉิง หยอดมาสุพรรณยังดักทิ้งเอาไว้ได้
One in. Safety.
เบเดวิดเอาแล้วเคลียร์มาไม่ดี
Got it back as soon as they gave it away.
สุดท้ายไม่ผ่านที่พัน ธีรศักดิ์ เล่นกับทางด้านสุภชัยกลับมาตั้งที่สุพนัน ให้มาธีรศักดิ์เผยพิมายครับ วรชิต แทงเข้ากลางมาธีรศักดิ์ให้มาสุภชัยตรงนี้บอลมัน ติดแฉลบ แล้ว
Room for debate
หลุด ออกหลังไปเลยครับ
Given. Thailand
แล้วถอดออกแล้วครับทางด้านสุภชัยครับส่งปรเมศอาจวิไลลงมาเล่นบ้างครับวันนี้ทำไป1ประตูครับ
Can only give your all.
โอ้นี่นะครับโชว์ฟอร์มค่อนข้างดีครับวันนี้ทางด้านสุภชัยใจเด็ด
He's delivered
ครับ
Just spotted now a little tiredness creeping in, and you know, if that's the case, then you know he's doing the right thing.
พิรินบอมยาวขึ้นหน้ามายังไม่ผ่านทางด้านทิติพันธ์ สุพันธ์ทองสง เล่นมาที่โจนาธานเข็มดีครับฝากประตูกลาง มิเกลสัน
Finishing line in
ให้มาที่เบนเดวิด ปรเมศอาจวิไลยกออกซ้ายมาครับมิเกลสันมองแล้วหยอดมาแล้วจักรยานอากาศตรงนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบครับธีรศักดิ์เผยพิมายครับ
No, that was a tricky, and there were several options in the box to pick out.
โอ้โหสุดๆเลย ครับยิงลูกนี้ครับ นี่ครับมิเกลสันหยอดไปที่จุดนัดพบแล้วจักรยานอากาศเลยครับ เกือบได้ยิงลูกสวยนะครับทางด้านธีรศักดิ์เผยพิมายครับ
Thailand making consecutive changes here. Got amongst the goals here.
เสกสรรลาตีครับลงมาแทนทางด้านเบนเดวิดเลยครับ
I think he's put in a good shift,
วิดิน
and their fans appreciate that.
บอมขึ้นยาว มาข้างหน้านะครับ
I feel pretty happy with the contribution.
ไปผ่านทางด้านธิติพันธ์พ่วงจันทร์ โยนาธานเข็มดี บากประตูกลางครับ สุพนันท์บุรีรัตน์ สุพนันท์หยอดให้ธีรศักดิ์วิ่งตรงนี้แล้วโอ้โหจับบอลลงแล้ว สุดท้ายบอลหลุดออกหลังไปครับเป็นลูกตั้งเตะจากปากประตูนะครับ
The changes then in quick succession.
แล้วถอดทางด้านธิติพันธ์ครับออกไปพักครับส่งทางด้านพิธิวัฒน์ครับซึ้งจิตธรรมกุลครับลงมาเล่นบ้างครับ วันนี้ในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับก็เล่นได้ค่อนข้างดีครับทางด้านธิติพันธ์ครับดักจังหวะของไต้หวันได้หลายต่อหลายหนแล้วครับ บอลวางยาวขึ้นหน้ามาครับ มิเกลสัน
Very well to intervene.
ดักเอาไว้ได้ครับอยู่ที่สุพนัน
Board shows there will be 3 extra minutes.
โจนาธานเข็มดี ไหลออกซ้ายมาครับนิโคลัสมิเกลสัน เป็นกันด้านเสกสรรราติ ปรเมศ เชื่อมมาที่ธีรศักดิ์โยกเข้าขวาแล้วซัดตรงนี้3-0เลยครับเอาจนได้ครับธีรศักดิ์เผยพิมายครับ โอ้โหสวยจริงๆครับลูกนี้ครับของนั่นธีรศักดิ์เผยพิมายครับ โอ้โหนี่เลยครับวันแข่งจริงขอให้สกอร์เป็นแบบนี้ครับบอลจากด้านกลับซ้ายครับปรเมศดึงจังหวะฝากมาที่ธีรศักดิ์โยกเข้าขวาแล้วซัดเลยครับ ทั้งน้ำหนักและทิศทางครับมาดีจริงๆครับต้องชมทางด้านปรเมศด้วยครับหลอกเหมือนจะจ่ายซ้ายครับแต่ไหลมาให้ ธีรศักดิ์ครับโยกเข้าขวาแล้วตะบันเลยครับ3-0ครับ แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันตรงนี้เลยครับเป็นทางด้านทีมชาติไทยของเราทำได้ครับเปิดบ้านถล่มเอาชนะ
Their opponents left chasing shadows.
ไชนีสไทเปหรือว่าไต้หวันไปได้3-0ครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผม
There's a solidity about them, almost as if they set up not to lose and see how things unfold.
ด้วยครับ และก่อน ที่จะจากลากันไปในวันนี้ครับผมมีสินค้าดีๆมา แนะนำในช่วงท้ายคลิปวิดีโอ
That eases the pressure on the strikers, who can afford to be patient,
ยัง ไงก็ฝากเพื่อนช่วยกันอุดหนุนแล้วก็สนับสนุนด้วยนะครับผม
and it's all paid off. And that's where we have to end it from me.
ใครที่กำลังมองหาจอยเกมคุณภาพดีราคาถูกผมมีมาแนะนำตัวนี้เลยครับจอย BSP D8 รองรับทั้งเกม PC เกมมือถือ iOS และ Android รวมถึงเครื่องเล่นเกมอย่าง PlayStation 5 และ Nintendo Switch พิเศษจอยตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถยืดขยายเชื่อมต่อกับ iPad ได้อีกด้วย ความสามารถพิเศษของจอยตัวนี้นะครับมีบลูทูธเวอร์ชัน5.2 มอเตอร์สั่นคู่พร้อมฟังก์ชันไฟ RGB จอยตัวนี้ผมซื้อมาใช้เองนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ในวิดีโอได้เลยครับ